มา วันนี้เราจะจับแมวตาแฉะกินยา เดี๋ยวเราเตรียมยากันก่อนนะ เหมือนรู้ตัวเลยว่าจะต้องถูกจับกินยา หนีไปอยู่กับพ่อเฉยเลย
เอออย่างนี้เข้าป่าเด้อ เดี๋ยวก่อนแม่ใส่ผ้าก่อน
หนูรู้ตัวว่าหนูต้องโดนแน่ หนูไปแล้วเรียบร้อย มัมมัมมัม คนหล่อ งาม งาม
หวานลูกหวาน
กินยากแล้วเราอ่ะ
อ๋อ จักหน่อยก่อนลูก
หมดแล้ว
ไม่ให้ไอ้แต้ม
อีกนิดนึง นิดนึง นิดนึง นึง นึง เออ โอเค เก่งครับ
ไป ไปกินน้ำไปลูกไป
ไอแต้มแม่ไปเอามาเลย เหลือตัวที่สอง เหลือคุณลูกนะ คุณพ่อกินไปเมื่อกี้นี่ โอเคนะ ไม่โกรธนะ กินยาแล้วจะได้หายไงคะ โอ้ งอน มีงอน ดูหน้าตานาง คนสวย
กินหวานลูก กินหวาน หวานไม่ใช่เค็มลูก ดอกหวาน เออ พอก่อนลูก ให้น้องกินแค่น้อย
มา
กลืนได้ยังลูก
กลืนแล้ว
<laughs> หาตัวดี ไอ้หมา